ดูซิหายไหม
เดี๋ยวเราขอขอโอกาสยืนดูนะ
ค่ะค่ะ
เบา เบา
เบา
เบาลงเลยเบาวูบลงเลย
เบาบูบเลย
ที่แรกมันจะแน่นจะที่แรกจะแน่นหันใจมันอึดอัด
ค่ะ
เราเบาวูบลง ค่อยหายแล้ว
ค่อยหายแล้ว
จ้ะ หายดีแล้ว
หายดีแล้ว
<laughs> จ้ะ
เอาสาธุกันหน่อยสาธุ
อ๋อจ้ะ
แหมเป็นมาตั้งห้าปีเนาะหายซะง่ายๆ
แปลกนะโยม
<laughs>
เรื่องจริง
แปลกแต่จริง
แปลก
พระคุณเจ้าไม่ได้รู้จักกับอาจารย์อุบลมาก่อนนะคะ แต่ได้ยินชื่อ
คือเมื่อก่อนฉันเป็นคนแบบก่อนจะบวชเป็นคนขี้เหล้าเมายา
ค่ะ
เกกมาเลเกมาเลนะ
ค่ะ
อ่า
เห็นแล้วค่ะ
ทีนี้ก็แรงกรรมตัวนั้นแหละ
แรงกรรมแค่นี้ก็หายได้เนาะ
แล้ว หาย
ไปรักษามาซะ
จ้ะ
ไปหาหมอมาแม่เนี่ยไอ้ที่แน่น
โอ้ยบ่อยมากเลยคลินิกบ้างโรงพยาบาลบ้าง
ๆแล้วหมอเขาว่าไงอ่ะ
พอกินยาแล้วก็เบาไปพอหมดฤทธิ์ยาแล้วก็เป็น
ค่ะ
จ้ะ
มาหายซะง่ายๆคิดถึงก็บอกนะ
จ้ะ <laughs> เออเป็นบุญ ครับ
เดี๋ยวเอากลับมาให้
ไม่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 
อ้าวคราวนี้โรคอะไรอีกจ๊ะ
ก็ทีนี้ก็
ก็หมดแล้วนี่ปวดศีรษะน้ำมูกไหลภูมิแพ้มันเกี่ยวข้องกันหมดนะจ๊ะเมื่ออุทิศบุญให้หมดแล้ว
ไม่มีอ่ะ จ้ะ จ้ะ
ก็ขออนุโมทนาบุญกับพระคุณเจ้า
โอ้ขอขอภัยเข้าไปนะอีกอย่างหนึ่งคือ
ค่ะ
เพราะอะไรถึง ปฏิบัติแล้วไม่ก้าวหน้าปัญญาไม่เกิด
ปฏิบัติแล้วไม่ก้าวหน้าปัญญาไม่เกิด
เพราะเพราะ
เพราะว่า
ขี้เกียจหรือว่าอะไร
ไม่ค่ะเพราะกรรมค่ะ
อ๋อ
กรรมถึงมาพาให้ขี้เกียจได้กรรมที่ล่วงเกินบุพการี กรรมที่ไม่เคารพ ไตรสรณคมมาตั้งแต่เล็กๆนะคะก็คือผิดศีลมาแทบทุกข้อ
จ้ะจ้ะใช่ ถูกต้อง
ใช่ไหมคะ
จ้ะ
เอ่อไม่ค่อยทำบุญให้ทานด้วยกำลังใจเต็มร้อย
ถูกต้อง
แล้วก็ไม่ทำสมาธิ
จ้ะ
สิ่งที่พระองค์ให้ทำ ที่เป็นความดีพระคุณเจ้าไม่ได้ทำมา
จ้ะ
นะคะ
จ้ะ
ก็คือ คำสั่งก็ไม่ทำคำสอนก็ไม่ทำเพราะฉะนั้น พระคุณเจ้าก็เลยปฏิบัติไม่บรรลุ นะคะแต่ต่อไปนี้ถ้าพระคุณเจ้าอยากบรรลุ
จ้ะ
อยากใช่ไหมคะ
อยาก
อยาก
จ้ะ
นะคะพระคุณเจ้าต้อง รักษาศีลให้บริสุทธิ์นะคะเอ่อศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดของพระเนี่ย ถ้าพระคุณเจ้าขี้เกียจท่องจำสิกขาบทเนี้ย ใช้พรหมวิหารสี่คุมเลย
เจริญพรหมวิหารสี่
เจริญพรหมวิหารสี่คือหนึ่งเมตตา
เข้าใจ
มีความเมตตาสงสารทุกคนไปหมดรักทุกคนไปหมดแม้คนนั้นจะน่าเกลียดก็รัก
จ้ะ
คนไหนที่รักคนที่น่าเกลียดได้ถือว่าสอบข้อนี้ผ่าน
จ้ะ
ถ้ายังเกลียดคนที่น่าเกลียดอยู่สอบไม่ผ่าน เราเห็นใครเขาทำชั่วเนี่ยต้องรักและเมตตาสงสารให้ได้
จ้ะ
นะคะทั้งรักและทั้งสงสาร
จ้ะ
นะคะ
จ้ะ
ข้อสองเมตตาคือความสงสาร เมื่อเห็นคนอื่นเขามีเคราะห์กรรมต้องสงสารไม่ใช่สมน้ำหน้าถ้ายังสมน้ำหน้าอยู่ก็สอบไม่ผ่าน
จ้ะ
นะคะ แล้วก็ มุทิตาคือใจที่พลอยยินดีไม่อิจฉาพระด้วยกันวัดอื่นเขาเจริญวัดเราไม่เจริญก็ไม่ต้องไปเปรียบเทียบพระพุทธองค์ไม่ให้เปรียบเทียบ
จ้ะ
ให้ดูแค่ข้อบกพร่องของวัดเราตัวเราเราควรจะทำอะไร
จ้ะ
นะคะแล้วใครได้ดีก็พลอยยินดี
จ้ะ
สุดท้ายคืออุเบกขาไม่ว่าเคราะห์กรรมอะไรจะเกิดขึ้นกับใครกับตัวเราหรือกับคนที่เรารู้จักก็ให้วางเฉยเฉยจริงๆนะคะเฉยโดยที่ไม่หวั่นไหวเลย อย่างเราเนี่ยป่วยจะตายก็ต้องคิดว่าเออมันจะตายก็ให้มันตายไป นะคะมีกรรมก็ใช้มันไป ป่วยก็ป่วยไปก็เราอยากทำไม่ดีมามันก็ต้องป่วยก็คิดแบบเนี้ยนะคะใครจะเป็นจะตายก็ไม่ต้องตกใจไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องแบบ เศร้าโศกเสียใจไม่ต้องเครียดบางคนเครียดได้ทุกอย่างนะคะก็ทรงพรหมวิหารสี่แค่เนี้ย
จ้ะ
พระคุณเจ้าจะเข้าถึงธรรมถึงมรรคถึงผลคราวนี้พระคุณเจ้าต้องไปปฏิบัติพระกรรมฐาน
จ้ะ
ทั้งสี่สิบกอง
จ้ะ
สี่หมวดที่พระพุทธองค์แบ่งไว้นะคะ
จ้ะ
ทุกวันนี้พระคุณเจ้าปฏิบัติแค่สุขวิปัสสโกแต่มันยังไม่ผ่าน นะคะงั้นกลับไปพระคุณเจ้าจะเริ่ม จะเริ่มทำสมาธิได้เดี๋ยวนี้โยมจะพาทำแล้วพระคุณเจ้าก็เอาวิธีนี้ไปแล้วเดี๋ยวจะให้หนังสือให้ซีดีให้อุปกรณ์พระคุณเจ้าไป
ใช่ จ้ะ โอ้ดีมากเลยขอบคุณเอา
เอาไหมคะ เอาเดี๋ยวให้นะคะ
ครับ
อนุโมทนากับพระคุณเจ้าก่อนค่ะอ้าวคราวนี้ขอมาทางนี้บ้างนะ
จ้ะ
อ้าวพระคำภู ฉายาอะไรคะ
ขันติโก
ขันติโกอันนี้ใส่นามสกุลมา
จ้ะ อ๋อใช่ใช่
สีอะไรคะเนี่ย
ศรีราชเรา
สีลาดเรา
จ้ะ
ขันติโกอยู่วัดอะไรคะ
ตอนนี้วัดเพชรราวุธ
เพชรราวุธอยู่ที่
หัวหิน
หัวหินประจวบคีรีขันธ์อายุห้าสิบเจ็ดปีเป็น
อ่าจ้ะ ห้าสิบเจ็ดเป็นพระวัด
พระลูกวัดนะคะค่ะเป็นอะไรมาคะ ปัญหาที่มาหาโยม
อ๋อ ปัญหานี่คือ ตั้งแต่บวชมาไม่เคยได้อยู่ไม่เคยได้อยู่วัดนานเป็นเกินปีที่สี่พอออกพรรษาแล้วเป็นเป็นเดินจร
ร้อนที่
จ้ะ
รอรอนที่
ตามตามหลักแล้วเป็นมาตั้งแต่เด็กนะอาจารย์
อยู่ไม่จิต
ค่ะ
ตั้งแต่สิบสามปีมาละ
ค่ะ
มาเรื่อยไม่ค่อยได้อยู่เนี่ยถึงอยากจะรู้ว่าทำไมเพราะกรรมอะไรถึง
อ๋อ
แล้วก็บวชมาไม่เคยมีสตังค์เลย
ไม่ไม่ เอาเป็นพระจะไปมีสตังค์ทำไมล่
อ่า
เปล่าใช่ใช่อันนี้ถูกตามหลัก
ะ
<laughs> ตอบไปอยากได้ค่ารถบ้าง
แต่ว่า แต่บางที่บางที่ทำไมก็มีเยอะจังซื้อก็ซื้อรถก็มี
<laughs> ด้วยใจมาก
พระคุณเจ้าเจ้าขา
จ้ะจ้ะ
สาวกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย พระพุทธเจ้าสอนให้เราละวางความรัก
ได้ได้
ละวางความโลภ
อืม
ละวางความโกรธ
อืม
และความหลง
จ้ะ
นะคะอาจารย์อุบลเนี่ยไม่ใช่หมอ
อืม
ไม่ใช่หมอดูด้วย
จ้ะจ้ะ
ดูดวงไม่เป็น
กัดแล้ว
อืม
นะคะประเด็นที่หนึ่งที่พระคุณเจ้าบอกว่าเนี่ยบวชมาสิบสามปีไม่มีเงินติดตัว
กัน
อืม
โยมขออนุโมทนาเลยค่ะที่ไม่มีเงินติดตัวนะคะ
จ้ะ
นั่นต้องอย่างนั้นถูกแล้ว
ค่ะถูกต้องแล้วเพราะสาวกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านไม่ให้สะสมทรัพย์
พระต้องไม่มีปัจจัย
อืม
มีเท่าไหร่ต้องฝังลงดินหมด นะคะ
จ้ะ
เข้าใจคำว่าฝังลงดินไหมคะ ทรัพย์ที่หามาได้พระพุทธเจ้าแนะนำให้แบ่งเป็นสี่ส่วน ส่วนที่หนึ่งให้เอาไปใช้หนี้เก่า ส่วนที่สองเอาไปให้เจ้าหนี้ใหม่ ส่วนที่สามให้ไปฝังดินไว้ ส่วนที่สี่ให้เอาไปทิ้งลงเหว นะคะ
อืม
ส่วนที่หนึ่งคือเอาไปใช้หนี้เก่าคือบำรุงบุพการีเลี้ยงพ่อแม่ ส่วนที่สองเจ้าหนี้ใหม่นะคะ ก็คือเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า นะคะ เป็นเจ้าหนี้ใหม่ของเรา ส่วนที่สาม นะคะ ให้ไปฝังดินไว้นะคะ ก็คือให้เอาไปทำบุญ ฝังดินไว้เพื่อที่ว่าในยามต่อไปเนี่ยที่ขาดบุญหรือเกิดความทุกข์ขึ้นจะได้เบิกบุญขึ้นมาใช้นะคะ ส่วนที่สี่ให้ไปทิ้งลงเหวเนี่ยเหว
อืมอืม
ปากของเราเนี่ยใส่อะไรไปเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม ใส่ทุกวันเลยวันละสามสี่เวลานะคะ สิงสาราสัตว์ช้างม้าวัวควายใส่เข้าไปได้ไม่เต็มนะคะ สี่ส่วนเนี้ยค่ะท่านไม่เคยบอกเลยนะว่าให้ให้ไปเก็บ นะคะเป็นเงินเก็บเป็นเงินสะสมไม่มีพระเจ้าท่านไม่สะสมนะคะแล้วให้คิดเสมอว่าเกิดมาเดี๋ยวก็ต้องตายให้ทำสี่อย่างนี้ให้ครบไม่ไม่ต้องหารสี่ให้แบ่งตามความเหมาะสมนะคะ นี่ ที่พระคุณเจ้าบอกว่า พระคุณเจ้าไม่ค่อยมีทรัพย์เนี่ยส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าสมัยที่พระคุณเจ้าเป็นฆราวาสพระคุณเจ้าไม่ค่อยได้ทำทาน
มีน้อยเพราะว่า
นะคะ ทำน้อยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ค่ะในเมื่อทำทานน้อยอ่ะจะมีทรัพย์ได้อย่างไร
มีแต่หามา
ค่ะพระพุทธเจ้าท่านก็สอนแล้วว่าอยากสวยอยากหล่ออยากแข็งแรงต้องรักษาศีลห้าให้ได้อยากรวยต้องให้ทานนะคะอยากรวยมีแต่อยากอ่ะไม่ให้อ่ะไม่มีทางรวยพระพุทธเจ้าท่านสอนไว้นะคะอยากฉลาดนะอยากความจำดีนะคะเรียนหนังสือเก่งอ่ะมันก็ต้องทำสมาธินะคะไม่ใช่อ่านหนังสือเยอะๆอ่านได้มันก็ไม่จำ <laughs> นะคะอันนี้คือพระคุณเจ้าทำบุญน้อยทำทานน้อยแล้วก็ทำทานไม่เป็น นะคะคนที่ทำทานเป็นเนี่ยทำยังไงนะคะเขารู้จักที่จะทำทานใหญ่ๆด้วยคือทำทานทุกอย่างอ่ะให้อาหารคนอาหารสัตว์สงเคราะห์คนสงเคราะห์สัตว์แต่ต้องรู้จักทำทานใหญ่สังฆทานวิหารทานธรรมทานอภัยทาน
ใช่ตอนนั้นยังใช่เพราะตอนนั้น
ไม่ได้ทำ
ทำเนาะทำก็ทำไม่เป็นนะว่า
นะคะ ทำก็ทำไม่เป็นกำลังใจไม่เต็มทำส่งเดชไปวัดก็ไปกับเขา
อืม อืม ใช่
ฟังพระสวดพนมมือปากก็หันไปนินทากันไปคุยกันจิตมันไม่เข้าถึงธรรมจิตมันไม่น้อมไปหาพระธรรมเพราะนั้นบุญมันก็เลยเกิดน้อยสังเกตไหมที่นั่งอยู่เนี่ยทำบุญกันมาเยอะแยะทั้งนั้นแหละใช่ไหมคะ
อ่าใช่ ใครใคร
เป็นนักทำบุญมาทั้งนั้น
ทำไปก็ทำแบบว่า อ่ะเขาเขาเขาโมทนาสาธุไปเขาวางไป
ทำตามตาม อ่า
หมื่นหนึ่งพันหนึ่งอะไรพวกนี้เราก็วางไปตามเขาเฉยๆนะ
ค่ะถึงแม้จะ
คล้าย
ทำบุญเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าถึงแม้จะใช้เงินมากแต่ศรัทธาน้อยอานิสงส์ก็เกิดน้อย
ๆใช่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 
ถึงแม้จะใช้ทรัพย์น้อยแต่ศรัทธามากอานิสงส์ก็เกิดมาก
ใช่ใช่ ใช่
นะคะถึงแม้ไม่ใช้ทรัพย์เลยเพราะเราไม่มีทรัพย์แต่แค่อนุโมทนาอานิสงส์ก็เกิดตั้ง
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่ใช่
นะคะ แต่ถึงแม้จะ ใช้ทรัพย์มาก นะคะแต่ทำเอาหน้า อานิสงส์ก็ไม่เกิดแต่ถ้าใช้ทรัพย์มากศรัทธาด้วยอานิสงส์ยิ่งใหญ่มหาศาล
นะ ใช่
นะคะแต่พระคุณเจ้าทำทานไม่เป็น
ใช่
นะคะต่อไปนี้พระคุณเจ้าลองทำใหม่
ใช่
ใช้แรงกายทำทานในวัด ที่อยู่นะคะทีนี้ประเด็นที่สองพระคุณเจ้าอยู่ไม่ติดที่
เนี่ยเพราะอะไรเพราะอะไรจ๊ะ
ใช่ไหมคะเพราะอะไร เพราะว่า เดี๋ยวต้องขออนุญาตหลวงพ่อฤาษีลิงดำก่อนท่านจะอนุญาตให้สารแหน่ไหม <laughs> หลวงพ่อเจ้าของ
พอถึงเวลามันอยากไปเอง
แล้วถ้าพูดจะ